พูดได้เลยนะเพราะว่า
พูดได้เลยใช่ไหมครับ
เนี่ยคุยกันเองเนี่ยคุยกัน
โอเค
เราเป็นผู้คุยกัน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สอง
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีพี่น้องที่
อยู่ทางบ้านนะครับ
ดูออนไลน์นะครับอยู่ทางบ้านที่ดูไลน์นะครับวันนี้ทำเซลล์ออนไลน์นะครับเราไปเยี่ยมไม่ได้แต่
อย่าเพิ่งยังไม่ได้ทำเซลล์
คัด
เดี๋ยวช่วงเวลาเซลล์พี่น้องเตรียมพบกันนะคะตอนนี้เรา มาคุยกันก่อน
โอ้ย
คิดถึงพี่น้องที่อยู่ทางบ้านนะครับเราก็เรามีเพลงหนึ่งที่เราอยากจะร้องนะครับเพลงฉันคิดถึงคุณนะครับคิดถึงพวกเราด้วยนะครับ
ใช่ ป้า แม่ ปากหวานเลยยังไม่ทันไรเลยร้องเพลงแล้ว
อยากจะบอกถึงความในใจ คิดถึงด้วยใจ ด้วยใจที่ปรารถนา อยากจะบอกว่าชีวิตมีคุณค่า ด้วยวาจาที่มาเป็นเสียงเพลง พระคริสต์รักคุณ คุณรู้บ้างหรือเปล่า อย่าทำโศกเศร้า ดูชีวิตแสงแสงโอ้ยแสงแสงอย่าเพิ่งด่วน คิดทำลายตนเอง มาฟังเพลงพระเยซูทรงรักคุณ แม้คุณแม้คุณแม้คุณจะเป็นเช่นไร แม้ใจ ไร้ความอบอุ่นไร้ความอบอุ่นพระเยซู ทรงรักคุณทรงเกื้อหนุนอยู่ทุกเวลา แม้คุณแม้คุณแม้คุณจะเป็นเช่นไร แม้ใจ ไร้ความอบอุ่น พระเยซู ทรงรักคุณทรงเกื้อหนุนอยู่ทุกเวลา
เพลงนี้หมายความว่าไงเนี่ย มีความหมายว่าไง
พระเยซูรักคุณ
เราส่งความคิดถึงไปหาคนที่เราไม่ได้เจอในช่วงเวลาโควิด
ทุกเวลาเลย
ด้วยความคิดถึง
อยากจะถามว่า ช่วงเวลาโควิดเนี่ยทำอะไร ตอนเนี้ย
อ๋อ
ดู
สำหรับอ้นช่วงเวลาโควิดก็ หาอะไรทำที่มันไม่เซ็งนะคะเราชอบร้องเพลงแล้วก็ร้องเพลง
อยู่บ้านด้วยนะ
อยู่บ้านนอนพักผ่อนเยอะๆนะคะพยายามไม่ต้องออกไปไหนถ้าไม่จำเป็น
ห่างไกลโควิดแต่ติดเตียงใช่ไหมครับ
อ่า
โอเค นางเอกของเราล่ะคะ
ผมก็นะครับก็ดูแลตัวเองก็ออกกำลังกาย
เดี๋ยว
ทุกวันนะครับแต่ช่วงนี้ 2-3 วันไม่ได้ออกเพราะว่าปวดเอว
ยกดัมเบลถามจริงเถอะตั้งแต่วันอาทิตย์เนี่ยก็บ่นปวดเอวเนี่ยเป็นอะไรกับเอว
พอดีไปยกข้าวนะครับ ยกแบบไม่ได้ย่อเข่านะครับก้มยกมันผิดท่านะครับ
ผิดท่า
อย่าเอาอย่างนะครับ
ถุง5 กิโลนะ
นะครับ
ไอ้ท่าที่ถูกเป็นยังไง
ท่าที่ถูกนะครับ
ต้องนั่งย่อ
ต้องนั่งย่อแล้วก็ยกนะครับแต่ผมก้มยกนี้นะครับ
อ๋อ
มันก็เลยแบบ
ข้าวกี่กิโล
ก็รู้อยู่นี่
ครับ ตอนนั้น ก็ประมาณสัก
รู้เนี่ย
30 กิโลได้นะครับมันก็เลยแบบ
โอ้กระสอบใหญ่เลย
ปวดเอว แต่ว่าก็ ตอนนี้ก็หายแล้วนะครับก็ขอบคุณพระเจ้านะครับ
ไปยกที่ไหนมา
ยกที่บ้านนะครับ ยกที่บ้านข้าวตัวเองนี่แหละ
คือประเทศไทยนี่เรียกว่าระบบสาธารณสุขเนี่ยเป็นเยี่ยมนะ คือตั้งแต่ระดับชุมชนนะครูก็เชื่อว่าประเทศไทยนี่ผ่านโควิดได้ง่ายๆเลยเพราะเรามีระบบสาธารณสุขชุมชนเนี่ยดีมากเลย ใช่ไหมคะช่วยกันดูแลช่วยกันป้องกันเดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่หนึ่งนะคะและเราจะจบด้วยเพลงนี้เหมือนเดิมแต่อยากจะบอกว่าเดี๋ยวช่วงเวลาพักเราจะเตรียมทำเซลล์นะคะพี่น้องก็อย่าไปไหนนะคะเดี๋ยวเราจะมานั่งทำเซลล์ด้วยกันปกติเราก็จะดูแลเยี่ยมเยียนกันด้วยวิธีทำเซลล์วันนี้เราจะทำเซลล์กันตรงนี้แหละนะคะอย่าคิดตะกี้เราร้องเพลงอะไรกัน
ฉันคิดถึงคุณ
ฉันคิดถึงนะคะฉันคิดถึงคุณนะคะครูคิดถึงตอนคำหนึ่งนะคะ เวลาเราเชื่อเรามาจากครอบครัวที่ไม่เชื่อพระเจ้ามาก่อนใช่ปะ
ใช่ค่ะ
แล้วพอเราตัดสินใจเชื่อพระเจ้าและเราก็รู้ว่าทางของพระเจ้าเนี่ยเป็นทางที่ดีที่สุดเราก็มักจะคิดถึงคนที่เรารักที่เราห่วงใช่ปะ ใช่ไหมและแดงอ่ะพอมาเชื่อพระเจ้านี่จริงๆแล้วก็เป็นลูกหลานคริสเตียนแต่ว่ามันแหลวแรดออกไปอะนะ แล้วก็พอกลับเข้ามาใหม่เนี่ยคิดถึงใครอ่ะ
คุณแม่
แล้วตอนนี้แม่เป็นไงมั่งอ่ะ
แม่ตอนนี้ก็ สบายดีแต่ว่า หลังจากที่ผ่าตัด มะเร็งหายแล้วนะครับ แต่ก็ยังไม่เชื่อแต่ตอนที่เป็นน่ะก็กังวลก็ยังขออยู่อธิษฐานขออยู่บอกแม่อธิษฐานขอพระเจ้านะแม่ก็อธิษฐานอยู่แต่พอหายแล้ว กลับบอกว่า ตัวเองเนี่ยทำบุญมาเยอะ <laughs> ตอนที่เป็นใหม่ๆตอนที่เป็นไม่เห็นพูดอย่างนี้เลย พออธิษฐานพอหายเพราะว่าแม่ทำบุญมาเยอะไม่ต้องไปทำบุญเพิ่มอะไรประมาณนี้ ก็คิดถึงแม่อยู่นะครับแต่แม่ก็ไม่ต่อต้านเพราะว่าแม่เห็นจากชีวิตที่ผมพอผมกลับใจใหม่เนี่ยคุณแม่เห็นชีวิตผมเปลี่ยนชีวิตผมดีขึ้นนะแม่ก็ไม่ต่อต้านแม่ก็บอกแม่ก็ต้องบอกเองแหละว่าให้ไปโบสถ์นะเพราะว่าเห็นชีวิตของเราเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น
เป็นคำ ดีนี่คือคำพยานชีวิตของพวกเราแต่ละคนนะว่าพระเจ้าเป็นผู้รับรองชีวิตเรานะ มนุษย์เนี่ยอาจจะกังวลแต่ว่าพระเจ้าเนี่ยจะเป็นพระเจ้าผู้ที่จัดเตรียมทุกสิ่งทุกอย่างไว้ให้เรานะคะแต่ละคนที่พูดเนี่ยครูเชื่อว่า ญาติก็มองวิถีชีวิตของเรานะญาติก็เห็นแล้วว่าเป็นคริสต์ก็ดีชีวิตเปลี่ยนนะฮะเพราะฉะนั้นการที่เวลาเราจะไปพูดกับญาติถ้าเราเป็นห่วงญาติใช่ไหมว่าเราอยากได้ให้สิ่งที่ดีกับเขาเราก็ต้องขอสติปัญญาจากพระเจ้าใช่ไหมไม่ใช่ไปของดีนะของเราของดีเดี๋ยวเขาก็โมโหว่าเราไปลบหลู่เขาหลู่ใช่ไหม และของฉันไม่ดีเหรอเพราะฉะนั้นเราก็ต้องใช้ชีวิตของเรานี่แหละเพื่อให้เขาได้เห็นว่าพระเจ้าของเราดีไม่ใช่ไปพูดแบบ บางคนไปประกาศเรื่องของพระเจ้าแนวแบบเหมือนแบบทำให้คนอื่นเขาโมโหว่าเราไปดูถูกเขา
ทะเลาะกัน
กลายเป็นทะเลาะกัน แกไปเจอที่ใหม่ก็จะไปดูถูกที่เดิมอะไรประมาณนี้นะคะอย่างในโกโลสีบทที่2ข้อที่6นะคะ อยากให้น้องช่วยอ่านให้ฟังนะในพระวจนะของพระเจ้าบอกไว้นะคะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นในเมื่อพวกท่านรับพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าไว้แล้วก็จงดำเนินชีวิตในพระองค์ด้วย จงหยั่งรากและก่อร่างสร้างขึ้นในพระองค์ จงมั่นคงในความเชื่อตามที่ได้รับการสอนมาแล้ว และจงให้การขอบคุณ ขอบพระคุณทวียิ่งขึ้น
ค่ะ นี่คืออย่างหลักของน้องที่น้องก็บอกว่า ญาติก็บอกว่าเอ้ย มาเป็นคริสต์ก็ดีแล้วแสดงว่าน้องได้ดำเนินชีวิตเนี่ยอย่างหลักในหลักพระคัมภีร์ที่น้องเขาได้อ่านไปก็คือให้เราดำเนินชีวิตตามแบบของพระเยซูเมื่อเรารับพระเยซูมาเป็นพระเจ้าของเราให้เราดำเนินชีวิตตามแบบพระเยซูดำเนินชีวิตใช่ไหมไม่ใช่ใช้อะไรไม่ใช่ใช้ปาก ไปที่พูดใช่ไหมฮะเรื่องชีวิตของน้องในการดำเนินชีวิตเนี่ยญาติเขาก็เดี๋ยวนี้เขาเห็นชีวิตของน้องเปลี่ยนใช่ไหมและเห็นชีวิตของน้องดีขึ้นนี่คือคำพยานอีกแบบหนึ่งคือการดำเนินชีวิตตามพระเยซูโดยที่เราไม่ต้องใช้ปากเลยนี่คืออีกวิธีหนึ่งใช่ไหมฮะและในอีกข้อหนึ่ง1เปโตรใครอ่านนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ในใจของพวกท่านจงเคารพนับถือพระคริสต์ว่าเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า จงเตรียมพร้อมเสมอที่จะอธิบายกับทุกคนที่ ขอทราบเหตุผลเกี่ยวกับความหวังของพวกท่าน
ในพระวจนะใน1เปโตรบทที่3ข้อ15เนี่ยก็สอนว่าตอบด้วยอะไรตอบด้วยความสุภาพไม่ใช่ตอบด้วยความหาเรื่อง ถ้าเกิดเขาถาม ถูกไหม นุก็ ตอบด้วยความสุภาพและก็สามารถใช้ชีวิตของตัวเองเนี่ยบอกว่าอ๋อ ที่ผมมาเชื่อพระเจ้าเพราะผมคาดหวังว่าพระเจ้าจะช่วยผมเรื่องนี้เรื่องนั้นเรื่องนี้ถูกไหม คือเขาถามถึงตัวเราเราตอบถึงเราไม่ใช่ แล้วก็ไปใส่เขาถูกไหมฮะนี่คือคำพยานในชีวิตนะเฮ้ยมาเชื่อพระเจ้าทำไมเราก็ตอบในส่วนของเราเขาอยากฟังเรื่องของเรา ถูกไหมฮะโอเคต่อไปนะคะลูกาใช่ไหมคะ
ลูกาบทที่10ข้อที่2นะครับ พระองค์ตรัสกับเขาว่าข้าวที่ต้องการเกี่ยวนั้นมีมากแต่คนงานยังน้อยอยู่เหตุฉะนั้นพวกท่านจงอ้อนวอนพระองค์ผู้ทรงเป็นเจ้าของนาให้ส่งคนงานมาเก็บเกี่ยวพืชผลของพระองค์
คำว่าข้าวนะคะก็คือแปลว่าคนนะคะแปลว่าคนนั่นเองนะคะทีนี้เนี่ยคำว่า ข้าวนี้ก็ต้องปลูกอยู่ในนานะคะนานี้ก็หมายถึงแผ่นดินโลกนะคะ แผ่นดินโลกเนี่ย มีพระเจ้าเป็นเจ้าของ นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะนอกจากวิธีการดำเนินชีวิตวิธีการตอบคำถาม ก็ยังมีอีกวิธีหนึ่งนะคะคือการ อธิษฐาน นะคะ บางครั้งเนี่ย อาจจะไม่ใช่หน้าที่ของเราใช่ไหมที่เราจะต้องไปจัดการไปทำบางทีมันก็เกินบางเรื่องก็เป็นบางคนก็ไม่ใช่สำหรับเรา บางคนก็เป็นสำหรับเราแต่บางคนไม่ใช่เรา เมื่อไม่ใช่เรา นะคะเราจะทิ้งเฉยๆเหรออ๋อไม่ใช่คนนี้ไม่ใช่ฉันไม่ใช่หน้าที่ฉันต้องไปพูด นะคะแล้วก็หันหลังหนีไม่ใช่ เราก็อธิษฐานเผื่อ ค่ะแล้วก็อีกตอนหนึ่งนะคะอยากน้องอ้น
ค่ะโคโลสีบท1ข้อ28นะคะพระองค์นั้นแหละเราประกาศอยู่โดยเตือนสติทุกคนและสั่งสอนทุกคนให้มีสติปัญญาทุกอย่างเพื่อจะได้ถวายทุกคนให้เป็นผู้ใหญ่แล้วในพระคริสต์
ประพฤติในชีวิตของเราทำให้เขาสนใจพระเจ้า นะคะคำตอบในชีวิตของเราทำให้เขาเริ่มสนใจพระเจ้า นะคะวิธีการดำเนินชีวิตนะคะในการครองชีวิตของเรานะคะคนที่อธิษฐานนะคนที่ไม่อธิษฐานเนี่ยบุคลิกต่างกันนะ จริงไหมคะอย่างน้อยเนี่ยใจเย็นสุขุมความสุภาพเนี่ยจะเกิดขึ้นกับคนที่อธิษฐานใช่ไหมวิธีของเราเนี่ยจะทำให้คนรู้จักพระเจ้าพระคำตอนที่น้องอ้นอ่านเนี่ยเป็นเรื่องของการต่อเนื่องว่าเราอย่าทิ้งคนเหล่านั้น นะคะเราต้องช่วยเขาเมื่อเขาเริ่มตื่นรู้ ใช่ไหมคะจะมีคนจำพวกหนึ่งที่เขาเริ่มตื่นรู้ เราก็ต้องรีบให้ปุ๋ย เหมือนต้นไม้ที่เริ่มฟื้นใช่ไหมคะเริ่มฟื้นเริ่มงอกรากเราก็ต้องให้น้ำให้ปุ๋ยเช่นเดียวกันนะคะ เมื่อเราไปประกาศแล้วมีคนเริ่มตื่นรู้ เริ่มเรียน อย่างน้องอ้นก็ต้องตามไป รดน้ำพรวนดินให้ปุ๋ยต้องตามไปสอนต้องตามไปเยี่ยมนะคะ บ้านเราบ้านสามัคคีธรรมเราเรียกการเยี่ยมเยียนการติดตามผลและการไปทำเซลล์นะคะน้องอ้นเนี่ยกับน้องแดงเนี่ยจะตีคู่กันไปเลยใช่ไหมคะไปตามบ้านคนไปเยี่ยมเขาแล้วก็ไปทำ นี่คือวิธีการที่เราจะคุยกับพี่น้องและก็ให้พระคำป้อนพระคำให้น้ำให้ปุ๋ยแล้วหนุนใจกันนะคะและก็มีคำสั่งสอนมีคำเตือนสติ เราก็เรียกว่าเรากำลังทำเซลล์อยู่ใช่ไหมคะค่ะแล้วเราก็อยากจะให้พี่น้องนะคะช่วยกันเปิด นะคะช่วยกันเปิดฟังเราถ้าพี่น้องอยากร่วมเซลล์นะคะพี่น้องไม่ตกเซลล์แน่นะคะเราก็ไม่อยากให้พี่น้องตกเซลล์นะคะไม่อยากให้พี่น้องต้องถูกตัดขาดไปโดยสิ้นเชิง เหมือนโควิดที่ตัดขาดทุกคนให้อยู่โดดเดี่ยวอยู่แต่ในห้องนะคะเราจะมาทำเซลล์ร่วมกันทุกวันพุธนะคะเวลาเดียวกันนี้นะคะพี่น้องคะจำเวลาได้ไหมคะน้องบีช่วงนี้เป็นกี่โมงคะ
เที่ยงครับ
นะคะหลังอาหารเที่ยงดีไหมคะค่ะหลังอาหารเที่ยงเพราะว่าช่วงแรกน่ะเราจะมีการฝึกร้องเพลงนะคะนมัสการหนุนใจด้วยกันช่วงหนึ่งใช่ไหมและหลังจากนั้นเราก็รับประทานอาหารฝ่ายร่างกายพวกเราก็ทานข้าวกันเนาะวันนี้นะคะหุงข้าวกันและต่างคนต่างก็หิ้วกับข้าวมากินรวมกันนะคะแล้วพอหลังจากนั้นเราพักสักครู่หนึ่งแล้วเราก็เริ่มมาทำเซลล์นะคะนี่คือวิ ทำเซลล์วิถีใหม่นะคะเราอยากจะเชิญชวนพี่น้องของเราให้มาร่วมกันทำเซลล์ของเรานะค่ะน้องแดงจะพูดอะไรมั่ง
ครับพ่อแม่พี่น้องคนเมืองทุกคนนะครับอย่าไปลืมเนอะวันอาทิตย์นะครับติดตามรับชมไลฟ์สดนะครับสามัคคีธรรมกรุงเทพนะครับตั้งแต่ 8:50 นะครับเป็นระวีเด็กนะครับแล้วก็ 10:30 นะครับ 10:30 นะครับก็จะเป็นรอบนมัสการนะครับของสามัคคีธรรมกรุงเทพเดี๋ยวพ่อแม่พี่น้องคนเมืองทุกคนนะครับคนเหนือนะครับหรือว่าจะเป็น คนภาคกลางคน
เดี๋ยวคนใต้จะพูดบ้าง
ก็ขอให้ ร่วมกันนมัสการนะครับ
นะก็ได้มีการนมัสการพระเจ้าเหมือนเดิมแต่ทางออนไลน์เพราะว่าตอนนี้งานโบสถ์ก็ปิดโควิดนะคะแต่ว่างานของพระเจ้าก็ยังดำเนินไปนะพี่น้องอย่าลืมนะคะวันอาทิตย์8 ตี 8น่ะตี 8:50อ่ะก็เริ่มมีรายการของเด็กแล้วนะคะก็ ปลุกลูกปลุกหลานนะ ครูรู้เลยนี่ว่าพอวันหยุดแล้วชอบนอนตื่นสายกันนั่นนะแต่ว่าวันอาทิตย์วันเดียวก็ย้ายตื่นสายนะโอ้เดี๋ยวครูตุ๊กตาขึ้นมาร้องเพลงนะขึ้นมาเต้นฮอปแฮกแฮกแฮกอยู่บนเวทีนะตั้งแต่8 ตี 8:50อ่ะแต่ อีมีได้สักกี่คนนะยกขึ้นแหละครูว่านะตี 8:50อ่ะนะถ้าวันหยุดนะไม่รู้นะ เด็กอย่างอาร์ตอีนอนกันอยู่นะเพราะว่าแร่จำนวนเนี่ยยังคนยกขึ้นมาแลกกันน้อยมากเลยนะคะครูตุ๊กตาก็เสียใจนะ เอาไหมนะตอนนี้เอาไหมนะก็คือตี 8:50นะพี่น้อง ยกขึ้นนะ ทางคนใหญ่ทางคนแรกนะยกขึ้นนะแล้วก็มานั่งแลกกันหน้าจอนะมีการถ่ายถอดข้องส่วนของเด็กเสร็จแล้วซึ่งเสร็จแล้วพอสักตี 10นะตี 10เรื่อยๆนะตี 10ว่านิดเดียว สักตี 10แต่ได้นะตี 10 15อะไรประมาณนี้นะอีเป็นเราของผู้ใหญ่นะอย่าลืมอย่าพลาดนะ เดี๋ยวเราพบกันวันอาทิตย์นะพี่น้อง
คนบ๊ายบาย รักนะเจ๊ ผมทองเลย